สวัสดีค่ะทุกคนพี่น้องมื้อนี้แม่โบต้าสิมามาฟังบอกว่า คนงานมาฉีดพ่นยาในสวนนะคะฉีดยาฮอร์โมนบำรุงต้นบำรุงดอก หรือว่าป้องกันแมลงต่างๆในสวนพุทราแม่โบต้าหลังจากทันทำสาว ครบสองเดือนเข้าสองเดือนแล้วนะจ๊ะพี่น้องเข้าสองเดือนให้ปุ๋ยทางดินให้ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ดทางดินไปแล้วเนี่ยมาให้บำรุงฮอร์โมนทางใบ เดี๋ยวไปฟังพ่อบ้านกันว่าเพิ่นใส่อหย่างป้องกันแน่หรือว่าพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ผู้ใดที่สนใจการดูแลป้องกันป้องกันก่อนที่ อ่าแมลงหรือว่าศัตรูพืชต่างๆแมลงต่างๆสิเขาก่อนก่อนออกหน่วยออกผลนะคะหลังจากตัดทำสาว ไปให้พ่อบ้านอธิบายให้ฟังคนงานประจำสวนเราสวนแม่โบต้านะคะเพราะว่าเรื่องยาเรื่องการป้องกันดูแลนี่เพิ่นจะเป็นคนดูแล ไปฟังกันเลยค่ะว่า เฮ็ดอหย่างแน่หลังจากตัดทำสาวแล้ว ไปดูในสวนกันเลยไปดูคนงาน คนงานกำลังพ่นยา สวนพุทราหลังจากทำสาวก็สิประมาณนี้พี่น้องอยู่ สวยงาม ตัดหญ้าแล้วฝนดีคักโอ้ยเขียวคือเก่า ก็ดีคือกันเพราะว่ามันการลดต้นทุนในการเฮาฉีด ฉีดใส่ฮอร์โมนเนาะแม่แม่โบต้าแบบต้องฉีด สูบน้ำใส่จังซี่นะคะเทวดาเพิ่นก็เมตตาบ่ต้องได้ฉีดน้ำหลาย ก็ให้น้ำเทวดาน้ำมนต์เทวดาให้สวนพุทรา มันมันเฮงเฮงปังปัง แม่ธรณีนี่คำคูดลูกหลาน <laughs> หาว่าไป เว้าว่าไปเนาะ ส่งเสริมส่งเสริมลูกหลานให้อุดมสมบูรณ์บ่ต้องลงทุนหลายได้ผลกำไรดีหรือว่าพี่น้องผู้ใดที่สนใจต้นพันธุ์นะคะต้นพันธุ์พุทราสวนแม่โบต้าฮอร์โมนยาบำรุงต่างๆไปฟังพ่อบ้านเบิ่งว่า มีวิธีการดูแลป้องกันก่อน ดูแลก่อนป้องกันก่อนก่อนที่ แมลงวันหรือว่าศัตรูพืชต่างๆสิเกิดเหตุในสวนเฮานะคะ ไปดูกันเลย ไปจ้ะพี่น้อง ไปช่วงที่แบบกำลังทำงานอยู่เลยเอาแบบสดๆเลยเด้อ ตอนบ่อันนี้กับบ่อันนี้เด้อ เดี๋ยวนะ อ้อ ตีลังกากลับ ไปเบิ่งว่าวิธีการสูตรเฮ็ดจังใดพ่อบ้านเพิ่น จะตั้งกล้องไปแบบนี้เลย จะรีวิวไกลๆ หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ทำอะไรพ่อบ้าน คนงานประจำสวนเราใส่ปุ๋ยอะไร
ก็ครบสองเดือนแล้วหลังจากเขาใส่ ปุ๋ยทางดินเมื่อวานแล้วก็ตอนนี้สิมาบำรุงครับ มีฮอร์โมนชุดฮอร์โมนมีสาหร่ายอะมิโนทางด่วนแล้วก็ แคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนช่วยในการติดดอกออกผลครับในการข้าวเหนียวแล้วก็สิมี อ่า อ่าบิวเรียบิวเรียครับ ซุ่มเมทาเลซิลซุ่มอ่า ฟิโพนิลอันนี้คือที่ป้องกัน หนอนเจาะครับหนอนเจาะเพราะว่าลำต้นของเขาก็ ยังบ่ทันแข็งมาเลยครับหนอนเจาะเข้าไปแล้วก็ ซุ่มแมลงปีกแข็ง เพราะว่าแมงกินนู่นและแมงสร้างครับ สิมาทำลายระบบยอดของเขาครับถ้ากินใบครับเขาก็ป้องกันครับ การใส่กาผสมไปในที่เดียวเลยครับพี่น้องเพราะว่าเป็นสูตรเย็นครับ ป้องกัน ไว้ก่อนดีกว่านำมาแก้ไขรักษาครับ
รักษาต้องใส่ยาแห้ง
เมียนอันนี้เป็นยา
ป้องกัน
ยาสูตรเย็นยา จี พี ครับพี่น้อง ยา จี พี คือใส่แล้ว อ่าผลไม้พืชผักสามารถขึ้นหางเลยครับพี่น้อง การพ่นกะแห่ห้าง จากกิ่งไม้ที่เขาที่พ่นประมาณฟุตหนึ่งครับพี่น้องประมาณฟุตหนึ่ง ครับหัวเป็นฝอยละเอียดครับ พ่นในทั่วใบทั่วยอดทั่วลำก้านครับพี่น้อง แล้วก็พ่นลงมาเงาครับ เพราะว่าในนี่สิมียาคุ้มไข่หนอนพร้อมครับ เฮ็ดให้ไข่หนอนฟอครับ เป็นยาดูดซึมครับสามารถซึมเข้าไปใน กิ่งก้านได้หนอนเจาะเข้าข้างในก็สามารถซึมซึมเข้าไปหาได้ครับพี่น้อง
เอา
บอกเลยบอกเลย
ฉีดพ่นประมาณนี้ทุกคนสวนแม่โบต้านี่เขาอธิบายไปแล้ว คนงานประจำอธิบายไปแล้ว ฉีดพ่นทั้งหากทั้งใบประมาณนี้ทั้งหากทั้งใบทั้งยอดบำรุง เขาเอิ้นอิหยังก่อน อืม ป้องกันป้องกันก้อนก้อนที่ว่าแมลงต่างๆสิเข้ามากัดใบแต่ว่าถามว่ามีไหมก็มีมีมาแล้วแต่ว่าเราบ่ทันได้ฮอดอายุของเพิ่นนะคะ เป็นยาสูตรประจำสวนของคนงานประจำสวนเรา สำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจนะคะ อยากปลูกต้นพันธุ์อยากมีอยู่แล้วอยากปลูกเพิ่มหรือว่า มีอาชีพอื่นอยู่แล้วอยากสนใจอยากปลูกต้นพันธุ์พุทราเหมือนของเราสูตรของเฮานะคะหรือว่ามีสวนเก่า อยากปลูกเพิ่มก็ ลองเอามาแลกเปลี่ยนวิธีการกันได้ สนใจต้นพันธุ์น้ำเฮาเพิ่มก็สั่งได้เลยค่ะพี่น้อง ส่วนแม่โบต้าส่งทั่วประเทศเนาะ ส่วนมากของแม่โบต้าสิบ่นี่ปานใด ส่งทั่วประเทศช่วงนี้ลูกค้าก็สิแบบสั่งเข้าสวน มารับที่บ้านเราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าสิไป ให้ไปโรงพยาบาลระยะทางมันไกลกัน ก็ออกจากสวนโรงพยาบาลของลูกค้าเลย ช่วงนี้ลูกค้าก็อยากมาเบิ่งสวนหลังจากที่เขาตัดทำสาวแล้ว มีสูตรปุ๋ยต่างๆก็คือตามที่เพิ่นอธิบายให้ฟังนะคะ สูตรปุ๋ยต่างๆแม่โบต้าก็มีส่งซื้อ ซื้อเบี้ยครบจบในสวนเราได้ทั้งสูตรดูแลป้องกันรักษาคือให้คำแนะนำตลอดกาลถ้าพี่น้องยังยังอยากได้คำแนะนำหรือว่า อันนี้แนวใดปลูกเป็นจั่งใดระยะนี้ให้หยังก็คือสามารถให้คำแนะนำได้ตาม ตามตามที่สวนเฮาเฮ็ดเนาะบ่ได้ปิดบังอีหยังประมาณนี้ค่ะ ใส่ปุ๋ยยามใดก็มีคลิปให้เป็นระยะของลูกค้าเบิ่งอยู่แล้วบ่ต้องมาสอบถาม หรือว่าคนที่แบบไม่อยากถามสามารถดูคลิปแล้วก็โทรมาสั่งยาได้เลย เข้าใจอยู่แล้วหรือว่าสูตรของเฮาดีกว่า แบบนั้นสามารถแลกมาเขาเรียกว่าอะไรแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะทุกคน เขาบ่ได้ว่าว่าเก่งกว่าเฮ็ดได้กว่า หรือว่าผู้ใดมีสูตรอยากได้ยาแบบนี้ แต่ว่าสิไปเฮ็ดแบบของเฮาก็ให้ได้คือกัน เป็นการส่งเสริมอาชีพไปนำกันเนาะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะส่งเสริมอาชีพ แบบว่าผู้ใดที่กลับมาเฮ็ดงานส่งเสริม เป็นงานเสริมในครอบครัวหลังจากคือจังงันลูกค้าที่มาอาชีพหลักก็คือ ขายของในโรงเรียนสิมาปลูกเสริม เพราะว่าพุทรานี่มันสิให้ ฤดูเดียว แต่ว่าสำหรับแม่โบต้าแล้ว สูตรของสวนเราคือ ให้ระยะเดียว แต่ว่ามัน มันรายได้มันได้หลายกว่าการเฮ็ดนา แต่เฮาคือบ่มีงานงานประจำเฮางานหลักเฮาก็คืออันนี้ก็ดูแลอยู่ในสวน มีอย่างอื่นเสริมไปนำพี่น้อง ปลูกเพิ่มเสริมเติมกันไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้เว้ายาวไปอีกแล้ว ว่าสิเอามาให้เราเรื่องยาสำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจต้นพันธุ์แม่โบต้าก็สอบถามเข้ามาเบอร์โทรแล้วเอาคอมเมนต์เบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์นะคะ มีสูตรยาซื้อต้นพันธุ์ซื้อครบจบเดียวในสวนเรา ทั้งยาทั้งต้นพันธุ์ พร้อมฮอร์โมน วิธีการดูแลต่างๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน อยากมาเป็นสวนเช่าสวนพุทราน้ำกันก็สามารถ สั่งจองมาได้เลย ตอนนี้กำลังเริ่มส่งพุทราจ้ะพี่น้อง ส่งพุทราทยอยส่งเริ่มทยอยส่งแล้ว ทยอยเพราะว่าอย่างเพราะว่าสวนพุทรา ปีนี้ต้นคนสั่งพุทราหลายแห้งมันก็สิแบบว่าใช้เวลาในการสั่งจองเนาะบ่แม่นสั่งมื้อนี้ได้เลย อาจจะมีเผื่อลูกค้าบ้าง แต่ว่ามันบ่ได้ หลักร้อยสองร้อยสามร้อยจังซี่คือบ่สามารถ หาให้ได้ต้องตามคิวนะคะพี่น้อง สามต้นสี่ต้นก็พอได้ แต่ว่าหลักร้อยนี่คือต้องจอง เพราะว่าลูกค้าที่จองมาตั้งแต่ต้นปี ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้รับเบิดอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า มันระยะหลาย จองแล้วก็รอ เขาบ่เคยให้ลูกค้ามัดจำนอกจากแบบว่า ของกำลังมาถ้าได้หลายหลายเกินไปก็คือมีมัดจำแน่ สูตรก็คือการดูแลก็คือพ่อบ้านให้อยู่แล้ว แนะนำวิธีการดูแลหรือว่ามาเบิ่งเงินสวนเฮาเฮ็ดแบบนี้ ปลูกได้ขายจริงสวนแม่โบต้าแฟมิลี่กับเป่าทงนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุก love ทุกไลค์เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนส่งงาน ปังๆทุกคนนะคะ